ฟูจิครับเคยได้ยินจุลินทรีย์จากคนเอามาปราบมะเร็งไหมเผยผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยจุนเทนโดบวกสถาบันมะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่นเผยผลวิจัยน่ายินดีมากไปดูให้รู้กันครับ ย้ำนะครับอย่าเพิ่งตัดสินอะไรฟังให้จบนะครับเรื่องของเรื่องก็คือนะครับคนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วรักษาหายกับคนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วรักษาไม่หายเขามาตรวจดูว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มันแตกต่างกันตรงไหนก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการเอาจุลินทรีย์ของคนที่แข็งแรงจากการรักษาเอ็มเล็งแล้วหายเอามาให้คนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วรักษาไม่หายปรากฏว่าดีขึ้นและบางคนหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อมาดูผลวิจัยกันครับในวารสารการแพทย์ปี 2021 ชื่อ Science ผลวิจัย Science ฉบับแรกบอกว่าในตอนนั้นคนที่เป็นเอ็มเล็งผิวหนังแล้วรักษาไม่หาย 10 คนแล้วได้จุลินทรีย์ของคนที่เป็นเอ็มเล็งผิวหนังแล้วรักษาหายย้ายจุลินทรีย์เข้ามาปรากฏว่าใน 10 คนจะดีขึ้น 3 คนก็คือ 30% ส่วนผลวิจัยฉบับที่ 2 บอกว่าใน 15 คนจะดีขึ้น 6 คนนั่นหมายถึงดีขึ้นถึง 40% และบางคนหายเป็นปลิดทิ้งหรือภาษาการแพทย์เขาเรียกว่า CR ก็คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยแต่อยากจะบอกว่าไม่ได้หายทุกคนนะครับสำหรับคนที่รักษาไม่หายในกลุ่มนั้นยังกลับมาหายได้ 30-40% เลยถือว่าเจ๋งมากๆนะครับเพราะธรรมดาแล้วไม่มีโอกาสหายแต่กลับมาหายได้เป็นเรื่องที่น่าปีติยินดีอย่างมากผมยังไม่เชื่อก็เลยไปดูผลวิจัยของประเทศญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งครับในประเทศญี่ปุ่นมีการทดลองกันจริงๆหลายครั้งแล้วแล้วล่าสุดนี้ศูนย์วิจัยมะเร็งแห่งชาติญี่ปุ่นบวกกับมหาวิทยาลัยการแพทย์จุนเทนโดบวกกับศูนย์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้ที่ชื่อว่า Metagen Therapeutics 3 สถาบันมาร่วมวิจัยโดยเอาคนที่เป็นเอ็มเล็งกระเพาะและเป็นเอ็มเล็งหลอดอาหารก็คือเขาย้ายจุลินทรีย์จากคนแข็งแรงมาใส่คนที่ไม่แข็งแรงแน่นอนครับเขาไม่ได้รักษาแค่ย้ายจุลินทรีย์อย่างเดียวเขารักษาควบคู่กับการใช้ยาเอ็มเล็งพุ่งเป้าที่ชื่อว่า Immune Checkpoint Inhibitor ต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยเขาเริ่มใช้ Immune Checkpoint Inhibitor เป็นการพุ่งเป้านั่นหมายถึงอะไรครับยาตัวนี้เป็นยาที่ช่วยเวลาเราเป็นเอ็มเล็งเมื่อไหร่เนี่ยตัวเอ็มเล็งเนี่ยมันฉลาดก็คือมันจะหลอกร่างกายเราไม่ให้เรารู้ตัวว่าเรามีเชื้อเอ็มเล็งเข้ามาในร่างกายถึงแม้เรามีภูมิต้านทานเราก็ไม่รู้ตัวภูมิต้านทานก็เลยไม่สามารถไปต่อสู้กับเอ็มเล็งได้แต่ถ้าใช้ยาพุ่งเป้ามันจะช่วยไปสะกิดภูมิต้านทานเราให้ไปต่อสู้กับเนื้อร้ายครับปรากฏว่าคนที่มีจุลินทรีย์ดีอยู่ในลำไส้มันจะทำให้คุณมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นครับ นี่คือภาพของจุลินทรีย์ในลำไส้ของคนที่หายจากการเป็นเอ็มเล็งหรือดีขึ้นจากการที่ใช้จุลินทรีย์รักษาโดยการเอาเนื้อของคนที่เป็นเอ็มเล็งแล้วหายแล้วเอามาตรวจดูปรากฏว่าในรอบเนื้อจะมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีจุลินทรีย์ดีอยู่ล้อมรอบครับนี่คือเหตุผลเลยนะฮะเหตุผลที่เห็นชัดเจนเลยว่าในรอบเนื้อจะมีจุลินทรีย์ล้อมรอบไปกระตุ้นให้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นครับ ก็มีคำถามอีกครับว่าไปเอาจุลินทรีย์ของคนแข็งแรงมาจากไหนครับในแต่ละประเทศก็จะต่างกันของญี่ปุ่นในครั้งนี้ก็คือการใช้กล้องเข้าไปเอาจุลินทรีย์ดีในร่างกายของคนออกมาเพื่อนอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นอึนะครับไม่ใช่นะครับถ้าเป็นอึคือสิ่งสกปรกที่ทำอันตรายต่อร่างกายเราอย่าเข้าใจผิดนะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะไปเอาคนที่แข็งแรงแล้วตรวจไวรัสตรวจอะไรต่างๆมานะไปเอาจุลินทรีย์ในลำไส้แล้วเอามาให้กับคนที่เป็นเอ็มเล็งโดยการใช้รักษาแน่นอนครับไม่ใช่ว่าให้อย่างเดียวครับเอามาใช้กับยาพุ่งเป้าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เอา2อย่างนี้ก็คือจุลินทรีย์ของคนดีบวกกับยาพุ่งเป้าใช้ควบคู่กันครับจากผลวิจัยที่มีผลวิจัยมาหลายปีและมีผลวิจัยจากต่างประเทศหลายๆประเทศทำให้เรารู้ว่าคนที่อ่อนแอคือคนที่มีจุลินทรีย์ไม่ดีเยอะอยู่ในร่างกายและคนที่แข็งแรงคือคนที่มีจุลินทรีย์ดีเยอะอยู่ในร่างกายซึ่งมนุษย์ในปัจจุบันนี้เป็นเอเล็งและเสียชีวิตกันเยอะก็เพราะว่าหนึ่งในนั้นคือมีจุลินทรีย์ไม่ดีในร่างกายเราเยอะพวกเราพยายามกินจุลินทรีย์ดีๆอยู่ในนมเปรี้ยวอยู่ในโยเกิร์ตเคยรู้บ้างไหมครับว่าในนมเปรี้ยวมีหลุมพรางอะไรครับมันมีน้ำตาลครับน้ำตาลก็คืออาหารของจุลินทรีย์ร้ายครับในโยเกิร์ตก็มีแลคโตสซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ร้ายครับเพราะฉะนั้นในยุคนี้การตลาดมันต้องทำนมเปรี้ยวให้อร่อยต้องทำโยเกิร์ตให้อร่อยซึ่งมีจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์ร้ายผสมกันครับ
แต่ผมกินนี่ครับเดี๋ยวมา ผมกินอันนี้นะฮะวิธีการก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับซองแบบนี้นะครับเทเข้าไปในนี้ นี่เป็นผัก24ชนิดนะครับเป็นผักสีเขียวเลยนะครับ เขียวปีเลย นี่ก็คือนะครับเป็นอาหารชนิดหนึ่งซึ่งผสมกับน้ำแล้วกินเวลาคุณกินผักไม่พอกินตัวนี้เพิ่มครับแถมมีข้อดียังไงนี่ครับเป็นของญี่ปุ่นนะครับผมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีผักเนี่ยดูครับว่ามีทั้งสีเหลืองสีแดงสีส้มสีอะไรต่างๆอยู่เยอะนะครับบวกกับจุลินทรีย์พิเศษครับจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดเรียกว่านาโนไม่ใช่ว่าผักนาโนครับแต่เป็นจุลินทรีย์ชนิดนาโนเป็นจุลินทรีย์ชนิดเล็กนะครับเพราะอะไรครับมันจะเข้าไปกระตุ้นในลำไส้เพื่อให้ลำไส้เราเนี่ยกระตุ้นภูมิเพื่อต่อสู้โรคครับพอเรามีภูมิครับภูมิเราก็จะไปช่วยต่อสู้กับเอ็มเล็งด้วยครับวันนั้นผมไปสัมภาษณ์คุณหมอระดับโลกนะไม่ใช่ระดับประเทศครับแล้วหมอบอกว่าคนที่มีจุลินทรีย์ในท้องเยอะจะมีภูมิต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเพราะนั้นถ้าเรามีภูมิเราจะมีโอกาสป่วยยากครับหนึ่งในนั้นคือการทำให้ลำไส้เราสะอาดและทำให้ลำไส้เราแข็งแรงตอนนี้ผมพูดมายาวพอสมควรแล้วครับถ้าเพื่อนสนใจเป็นจุลินทรีย์พิเศษและเป็นผักพิเศษเพื่อให้เรานะครับสร้างภูมิต้านทานเพิ่มผักซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในร่างกายเราครับผมยังไม่เคยเห็นแบบนี้ในประเทศไทยนะครับถ้าเพื่อนสนใจกติกามีอยู่3ข้อครับข้างล่างจะมีปุ่มให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป2กดเพิ่มเพื่อน3กดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่าสนใจ vdo ฟรีจุลินทรีย์นาโนผัก 24 ชนิดแล้วผมจะส่งให้กับเพื่อนๆครับแต่เพื่อนๆต้องเป็นเพื่อนผมครับทำไมต้องทำแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ในเพจต่างๆมีคนติดตามประมาณ3ล้านคนรวมทั้งหมดนะครับแต่เวลาผมโพสต์ทีไร AI จะแจ้งเตือนแค่ 1% เท่านั้นผมเลยใช้วิธีสำหรับคนที่สนใจจริงๆ add มาเป็นเพื่อนผมทุกคนจะได้วิดีโอนี้ครับและใครไม่รู้วิธีการ add ให้ไปถามญาติแล้วให้ดูวิดีโอของผมวิธีการเพิ่มเพื่อนแล้วเขาจะอธิบายโดยการดูวิดีโอผมแล้วคุณจะเป็นเพื่อนผมตลอดไปครับแล้วเจอกันในวิดีโอครับ